ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ และคณะแม่ชี และ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันพิเศษ สำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อีกวันหนึ่ง ที่จริงก็พิเศษทุกวันแต่แต่วันนี้พิเศษกว่าทุกวันหน่อยหนึ่ง นะ เพราะว่า เป็นการบวชแม่ชี เต็มจำนวนสองร้อยห้าสิบ นะ นะ เป็นล็อตสุดท้าย เขาเรียกอะไรนะล็อตล็อตสุดท้ายอ่ะ อ่ะ อ่าแต่ก็ยังมีแถมอีกคนหนึ่งเป็นสองร้อยห้าสิบเอ็ดนะ อ่าถือว่า เข้าเข้าเป้าแล้วตรงเป้าแล้วเกินเป้ามาน้อยนึงเนาะ อ่ะ และแม่เป้าก็มาพอดีวันนี้ <laughs> แม่ชีเป้าก็มาพอดี <laughs> ก็เลยเกินเป้าไปหนึ่งคนนะ แล้ววันนี้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็จะได้บวชนาคอีกจำนวนเจ็ดนาค เนาะเจ็ดนะไม่ใช่ห้า เพิ่งมาเพิ่มอีกครูบาโย่งอนุมัติอีกสองคน นะ ก็เลยเป็นเจ็ด นาคก็ยังคงเหลืออีกอยู่สี่ที่เข้าต่อไปเนาะที่จะรอบวช จนครบสองร้อยห้าสิบรูป เหมือนกัน นะ ปีนี้วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ จะมีพระจำพรรษา สองร้อยกว่ารูป นะประมาณนั้น ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาสาธุการ เป็นอย่างยิ่ง ที่ พุทธศาสนาเรา ยัง เจริญงอกงามที่มีกุลบุตรกุลธิดา เข้ามาบวชศึกษาประพฤติปฏิบัติ นะ นะ เพราะฉะนั้น หลวงตา ตั้งแต่เกิดมาได้ทำสิ่งพวกนี้ มาตลอดชีวิตแต่ไม่เคยพบเคยเจอเรื่องที่เป็นมหามงคลเช่นนี้เลย นะ มา ยิ่งสมัยนี้ ยิ่งยากที่จะหาคนเข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนา อพอเห็นแล้วก็หายเหนื่อยเนาะ นะ หลวงตาเคยพูดไว้เมื่อเก้าปีก่อนว่า บวชคนพันคนหมื่นคนได้พระอริยะเกิดขึ้นสู่โลกเพียงหนึ่งขั้นก็คุ้มค่า ฮะ ก็คุ้มค่า ลงทุนแสนล้านก็คุ้มค่า นะ นี่เคยพูดไว้ตลอด นี่คือการสร้างพระ แบบพระสิ้นคิด นะ อ่าไม่ได้สร้างแบบเอาปูนมาปั้น เอาทองเหลืองมาหล่อ เอาคนนี้แหละมาสร้างให้เป็นพระมาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลา โดยนำเอาอานาปานสติ นี่แหละ ที่พระพุทธเจ้ามอบไว้ประทานไว้ คือวิธีที่จะเข้าไปสู่แห่งความเป็นอริยชนได้ หาได้ยาก เพราะสมัยนี้แม้แต่ความเป็นคนมันก็ไม่เต็ม นะ เพราะมันขาดศีล อ่ะ ศีลธรรมเท่านั้นแหละ ที่ทำให้คนต่างจากสัตว์ เพราะทุกวันนี้เป็นคนมันก็หาเป็นคนได้เต็มได้ยาก นะ ส่วนมากจะเพลินอยู่ในโลก อยู่ในอารมณ์นั้นๆ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ หลวงตา รู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ หลวงตาถือว่าไม่เป็นอันติมะบุคคล ไม่เป็นคนสุดท้ายของศาสนา นะ ตราบใด ยังมีภิกษุ นะ แม่ชีหรือลูกหลานที่ปฏิบัติเอานำเอาพระธรรมคำสอน มาประพฤติปฏิบัติ นะ ก็มีโอกาส ที่จะเข้าถึงความพ้นทุกข์ที่สุดทุกข์ได้แน่นอน ดังเช่น ที่พระพุทธเจ้าพูดว่าบุคคลใด ถ้ามีบุคคลเป็นอยู่โดยชอบแล้ว โลกนี้จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนอดีตการปัจจุบันอนาคตถ้ามีบุคคลที่เป็นอยู่โดยชอบ เห็นไหม โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นี่เป็นคำพูดของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา เพราะฉะนั้น พวกเรา มีกำลังจิตมีกำลังใจ เป็นกัลยาณมิตร ที่เอื้อต่อธรรมะ คำว่ากัลยาณมิตร หมายถึงการเกื้อหนุน เห็นไหม ให้เขาถึงธรรมให้เขาถึงพระธรรมคำสอน ขอให้พวกเรา นะ เชื่อมั่น ในคุณงามความดี นะในธรรม ในศีลสมาธิปัญญานั่นคือทางพ้นทุกข์ นะ เพราะฉะนั้น หลวงตา ก่อนฉันก็พูดทุกวันทุกวันวันละสิบนาทีมั่งสิบห้านาทีมั่ง ตอนพระเจ้าพระสงฆ์แม่ชีได้พิจารณาอาหาร นะ ก็พูดให้กำลังใจมั่ง นะ หวังว่า จะเกิดประโยชน์เนาะต่อพวกเราไม่มากก็น้อย นะ วันนี้จะได้นำนาคไปบวชที่วัดป่าสนามชัยนะ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีทำไมต้องวัดป่าสนามชัย วัดป่าสนามชัย โบสถ์นั้นเป็นโบสถ์ของหลวงปู่กิที่เป็นบุรพาจารย์ ที่หลวงตาเคารพนับถือไม่ว่าหลวงปู่ศรีทนนะ เพราะฉะนั้น บุคคลใดที่ได้ไปบวชอยู่ในโบสถ์นั้นถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะ นะ ก็เลยนำนาคทั้งหมดไปบวชที่นั่น นะและนาค ก็ศรัทธาที่จะไปบวชที่นั่นด้วย เนาะ วันนี้เป็นวันหนึ่ง ที่หลวงตา จะได้ เป็นเจ้าภาพร่วมนะในการบวชพระที่จริงหลวงตาบวชมายี่สิบกว่าปีแล้วนะเป็นเจ้าภาพบวชพระนะ บวชมาตั้งแต่เป็นโยมแล้วนะเป็นเจ้าภาพ โอ้ยนับนับนับไม่ถ้วน นับนับไม่ถ้วน ฮะ เป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นเจ้าคณะตำบลก็มีนะนาคที่หลวงตาบวชให้ก็ยังอยู่มีชีวิตอยู่ยังบวชอยู่ก็มีเยอะ นะ นะ เห็นไหม ความมุ่งหมาย ในศาสนานี้ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เต็มอยู่ในหัวใจดวงนี้ ฮะ ไม่มีฮะ เพราะฉะนั้นจิตใจที่มีศีล มีธรรม ย่อมเป็นผู้มีน้ำใจที่ล้นเหลือล้นออกมาไปอยู่ที่ไหนเหมือนสายฝน นะ ทำให้ชุ่มฉ่ำ นะเห็นไหมโบราณเขาบอกเหมือนสายฝนจากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดินนะ เพราะฉะนั้น ลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ได้มาร่วมสร้าง นะ ศาสนาสร้างจิตสร้างใจให้เจริญรุ่งเรืองนะ พัฒนา ขึ้นสู่ความเป็นอริยชนได้ ล้านเปอร์เซ็นต์หลวงตา รับประกันเลยถ้าบุคคลนั้นมีความเพียรชอบนะ เป็นอยู่โดยชอบ เป็นอยู่ด้วยอานาปานสติเนาะ นะ
หลวงตาครับคุณ ปิยะถามมาว่าหลวงตาดูแลพระจำนวนมากๆอย่างไรครับต่างพ่อต่างแม่มาอยู่รวมกันโดยไม่ขัดแย้งด้วยธรรมข้อไหนครับ
ด้วยธรรม ถ้าคนมีธรรมนะจะไม่ขัดแย้งจริงๆมีคนถามมาบ่อยว่าหลวงตาปกครองพระจำนวนสองร้อยเนี่ยไม่ชีสองร้อยห้าสิบกว่าเนี่ยอย่างไร หลวงตาตอบได้เลยว่าหลวงตาไม่ได้ปกครอง นะ พวกเราปกครองกันเองด้วยธรรม นะ ที่ไหนมีธรรมที่นั่นจะไม่มีความขัดแย้ง เพราะในหัวใจเราใฝ่ นะเรามองหัวใจตัวเองมีความเกื้อกูลเป็นกัลยาณมิตร นะ อ่ะมันเป็นธรรมดามาก นะ นะถ้าเรา มีความตั้งใจ อ่ะจำไว้ อ่ะถ้าเรามีสติเรามุ่งมั่นต่อธรรมนะไม่ต้องปกครองอะไรเลยหลวงตาไม่เคยไป ใช้คำสั่งอะไรเลยนะทุกคนเต็มใจที่จะมาประพฤติปฏิบัติในธรรมนี้ นะ โดย เจตนาแน่วแน่มั่นคงในธรรมเนาะ เพราะฉะนั้น ศีลธรรมต่างหากนะที่เป็นตัวคุ้มครองดูแลลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ ไม่ให้ กิเลสย่ำยีในหัวใจไม่ให้มีปัญหาเพราะฉะนั้นที่ใดมีธรรมย่อมไม่มีความขัดแย้ง ย่อมมีแต่ความเมตตามีแต่น้ำใจให้กันนะ มีอะไรก็อภัยให้กันเนาะนี่ อภัยอภัยเห็นไหมอภัยทานเนาะ เพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้เลยเนาะ เอ่อพอมีปัญหา อ่า อะไรเกิดขึ้นเราอย่ามองปัญหานั้นเป็นปัญหาเนาะ เรามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอ่า อ่า นั่นแหละคือธรรมที่คุ้มครองลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ฮะ เพราะความมีน้ำใจความมีเมตตาต่อกัน เป็นกัลยาณมิตรเกื้อหนุน นะ อ่านี่นี่นี่เป็นหัวใจที่เต็มไปด้วยธรรมอันงดงามเนาะ อืม อ้าว วันนี้ใครไปเลี้ยงไอไอศครีมวะ อ๋อไอ้นุชทำกี่เดือนวะเนี่ย <laughs> คนอื่นทำสองวันหรือวันหนึ่งไอ้นุชต้องมีสองเดือน <laughs> เพราะความละเอียดรอบคอบ ละเอียดจนกินไม่ลง <laughs> ต้องกลืนเลยไงมันละเอียดแล้วนะ
ครับ เราอนุโมทนาน้ำแร่ไปยังนะครับหลวงตาคุณปานภูมิเมื่อวาน
อะ
เอาน้ำแร่มาถวายนะครับ ปา
ชื่อว่าอะไรนะ
ปานะภูมิ
ปานภูมิ เออ
เมื่อวาน
อ่าก็อนุโมทนากับคุณปานภูมิไอ้ปานภูมิ ฮะ ที่ถวายน้ำแร่จากประเทศอะไรนะ
ยี่ห้อไอแลนด์ครับ
ไอแลนด์ไอแลนด์โอ้โห ฮะพูดไม่กล้ากินเลยนะ ฮะ มานะ อ่าได้ยินราคาแล้วขวดละร้อยยี่สิบว่าครับ น้ำขวดนิดเดียวนะแต่ที่จริงเขาซื้อได้ไม่ได้ถึง เขาบอกว่าซื้อในราคาต้นทุนจากการส่ง ขวดละสี่สิบบาทเพื่อจะมาถวายครูบาอาจารย์ได้ฉันน้ำแร่ดีๆว่างั้นก็อนุโมทนาคนคุณปาณภูมิด้วยเด้อ เมื่อเช้านี้ก็ จัดกับข้าวมาใส่บาตรสองร้อยชุด เห็นไหมที่ไปบิณฑบาตเมื่อเช้านี้สาธุนะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหังขิปปเมวะจมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโนบรรโสยธามณิโชติละโสยธา อภิวาลนาสีริสะนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสา ธุ